น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้เมนูสิเฮ็ดเมนูแกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มเนาะค่ะเนาะแม่นปลากดบ่พี่น้อง จันบ่แม่นกะคอมเมนต์ใต้คลิปให้แม่น้องวุ้นเด้อจ้าว่าเป็นปลาอีหยังเนาะค่ะเนาะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อตัวใหญ่แม่น้องวุ้นก็ตัดครึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีหน่อไม้ดองเนาะค่ะหรือว่าหน่อไม้ส้มค่ะ ต้นหอมแล้วก็ใบแมงลักค่ะ ไอ ตะไคร้ทุบหนึ่งหัวแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ส่วนเครื่องแกงของเราก็สิมีพริกหอมแดงตะไคร้ใบมะกรูดตำหยาบค่ะพี่น้องจ๋าเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำปลาน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มจ้า มาค่ะแม่น้องวุ้นตั้งน้ำแล้วนะคะ น้ำเริ่มเดือดใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกกระเทียมหอมแดงตะไคร้ตำหยาบจ้ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะเนาะรอน้ำเดือดเขาจังสิใส่ปลาด้วยจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้าน้ำเดือดแบบนี้ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ตัวน้อยก็สิเป็นตัวค่ะพี่น้องจ้าส่วนตัวใหญ่แม่น้องก็ตัดเครื่องอยู่ อย่าเพิ่งคนมากนะคะเกลี่ยไอ้น้ำให้มันถ่วมปลาพี่น้อง นี่ค่ะ แค่นี้จ้าพี่น้องจ้าแล้วเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ให้ปลาสุกด้วยค่ะพี่น้องจ้าปลาสุกเขาจังสิมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปจ้า ปิดฝาไปเลยจ้า มาค่ะพี่น้องจ้าผ่านไปได้ห้านาทีเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งหม้อแกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มของแม่น้องวุ้นจ้ะ นี่ นี่จ้ะพ่อพ่อได้แบบนี้ปลาสุกแล้วนะคะเนาะเราก็จะใส่หน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มลงไปเลยจ้ะ ใส่หมดได้ค่ะ แล้วก็ เกลี่ยพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องจ๋าได้แบบนี้แม่น้องวุ้นจะเริ่มปรุงเลยนะคะมาปรุงกันเลยจ้ะ รสดีนิดนึงค่ะอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะเพราะว่าหน่อไม้ดองมีความอร่อยอยู่แล้วนะคะมีความเปรี้ยวความเค็มนะคะ แล้วก็ผงชูรสจ้ะ น้ำปลานิดนึงค่ะ แล้วก็ขาดบ่ได้จ้ะ น้ำปลาร้าเขย่าเขย่า หนึ่งทัพพีนะคะเทลงไปเลยจ้ะ นี่ โอเคค่ะรอหม้อเดือดๆแล้วก็ซิมเบิงรสชาติค่ะแซ่บกับโอเคเลยจ้า มาจ้าพี่น้องจ้าชิมเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะขั้นตอนสุดท้ายแม่นุ่นก็สิใส่ต้นหอมกับใบแมงลักที่แม่นุ่นล้างหั่นทำความสะอาดไว้เนาะค่ะเนาะใส่ต้นหอมกับใบแมงลักลงเลยจ้าใส่ต้นหอมกับใบแมงลักลงเลยจ้าพี่น้อง เยอะๆหอมๆเลยนะคะ นี่จ้ะ ใบแมงลักกับต้นหอมยุบลงกับเป็นอันใดค่ะพี่น้อง คนจักหน่อยค่ะ หอมมากเลยเด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้าสำหรับแกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะไปค่ะบัดนี้เตรียมถาดดาวเทียมเข้ามาตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมมากปลากระเปื่อยเลยเด้อพี่น้องเด้อไปจ้าตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยค่ะนี่ค่ะ ซ้ำดาวเทียมเข้ามาแล้วเทแกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มขึ้นเสิร์ฟกันเลยจ้าแม่น้องวุ้นเทเลยเด้อค่ะ นี่ เต็มบ่พี่น้อง บึ๊บ นี่ค่ะพี่น้องจ้าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ้าสำหรับแกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองของเฮาเนาะค่ะเนาะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมักคันชอบคลิปของแม่นูนก็แวะเวียนเขามาให้กำลังใจกันได้ค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ้ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าค่ะขอบคุณหลายๆจ้า